สวัสดีค่ะ พามาดูไม้อีกแล้ว มาดูไม้เก่าโบราณนะคะ ไม้โบราณ เปิดตู้ซะหน่อย ให้อากาศเขาถ่ายเทเนาะ ไม้โบราณที่มีชื่อว่ากระเบนแดงนะคะ อ่า เป็นผ่าแล้วค่ะ เออลูกเขาพอแบ่งแล้วก็เลยเอามาแนะนำนะว่ามันสวยดีอ่ะ เป็นไม้สีแดงแดงแดงออกเข้มๆนะ แล้วเป็นไม้ทรงที่ไม้กำลังพอดี ไม่สูงมาก เป็นฟอร์มกระชับเตี้ยๆเนาะ มาดูแม่เขา มาดูไม้จอม เป็นทั้งแม่ทั้งจอมนั่นแหละเนาะ นี่เลย นี่นะคะ ตัวนี้เป็นไม้จอมนะ สวยไหม สวยนะ เห็นไหม ออกแดงแบบแดงดุดุแดงช้ำๆ หูใบไขว้กันนะ สวยมาก สีจริงเขาสวยมาก สวยกว่าในไอ้กล้องอีกนะ จริงๆนะ ไม่ได้โกหก <laughs> นี่ตัวนี้เป็นไม้จอม เอ่อ ตอนที่ ตอนที่รับเข้ามาตอน ตอนเด็กๆไงนะ ตอนเป็นกำลังเป็นสาวน้อยๆ สักเทียบกับคนก็อายุประมาณสัก อ่า สิบห้านะ สิบสี่ สิบห้า ประมาณนั้นน่ะ ใบเขานี่แบบเขาจะเล็กกว่านี้นะ อ่า ใบเขานี่ดกมาก สิบกว่าใบเลยอะ สิบกว่าใบแล้วเป็นแบบออกเป็นชั้นๆ เป็นพุ่มเตี้ยสวยเห็นไหม นี่เขาก็สูงไม่เกินสักยี่สิบเซนไม่เกิน เห็นนะ เอาไว้ในตู้อบที่แน่นมาก แน่นไม่มีที่เก็บไม้ก็เลยค่อนข้างจะเบียดเบียดกัน เบียดเบียดกันอากาศก็เลยไม่ได้ถ่ายเทเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ไม้โบราณ ชื่อว่าอะไรนะ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี โบราณหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าก็ได้ยินมานานแล้ว มหาเศรษฐี ตัวนี้กระเบนแดงเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนเขาที่ผ่าพร้อมกัน เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะ อ่า แต่ว่าอันนี้เอาใส่ในตู้อบกับแม่เขา ตู้อบที่ใหญ่ แต่ว่าเพื่อนเขาอะเอาไว้ในถุงอบ เอาไว้ในถุงอบ ถุงอบแบบเนี้ย เปิดไว้ละ ตัวนี้อยู่ในตู้กับแม่เขานะ ส่วนตัวนี้อยู่ในถุงอบ ถุงอบแบบ เอ่อ แขวนอะ นี่กระเบนแดง นี่นะ มันก็ต่างกันเนาะ เอ่อ สีเขาก็ต่างกันตัวนั้น เขาจะได้ค่อนข้างจะ เขาก็แดงเหมือนแม่เขาแหละ ตอนเด็กๆก็สวย เห็นไหม กระเบนแดงนะคะ กระเบนแดง อืม แข็งแรงดีอะ ตั้งแต่ใบโคนก็ยังอยู่ ประดู่แดงนะ นี่ชื่อป้ายเขา ประดู่แดง ต่างกันไหม อบ นะ อบ อบเดี่ยว อบคล้ายๆกับอบถุงเดี่ยว กระเบนแดง แต่ตัวนี้เป็นไม้โบราณที่ไม่ทราบชื่อ แต่คงมีชื่อแหละ แต่ว่า อืม ไม่ได้ใส่ป้ายชื่อ มีจำนวนเยอะเลย ตัวนี้ก็เป็นไม้โบราณ เราชอบเก็บไม้โบราณ ชอบเลี้ยงไม้เก่าๆ ดูมันขลังดีอ่ะ เนี่ยประดู่แดงนะคะ มีแบ่งให้อันนี้เดียวอันนี้อันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเราจะเลี้ยงในการเปรียบเทียบกันอันนี้แบ่งได้นะคะ แบ่งให้ต้นละ เอาต้นละร้อยห้าสิบแล้วกันกระเบนแดง นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วแข็งแรงดีพร้อมส่งได้ พร้อมส่ง เอ่อเรื่อง ปลายทางหรือว่าโอนต้องคุยกันอีกทีนึงเพราะว่าเคยมี เคยมีส่งไม้ให้ลูกค้าแล้วเก็บปลายทางมันโดนตีกลับเขาไม่รับไม้มีปัญหาตรงนี้ก็เลยไม่อยากจะ ทำเก็บปลายทาง อีกต้นหนึ่งน่าจะเอาไป ใส่ตู้ ใส่ตู้ข้างนอกแล้วแหละเอาไว้ขายเอาไปไว้ขายให้ลูกค้า เอ่อ กับประดู่แดงอะนะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่า วิมานชมพูตัวนี้วิมานชมพูก็แบ่งนะ วิมานชมพูเนี่ยให้ต้นละร้อย อ่า ให้ต้นละร้อยเนาะ ประมาณนี้แข็งแรง ครบทุกใบตั้งแต่ใบโคนที่เขางอกมายังอยู่อันนี้เอามาไว้นอกตู้อาทิตย์หนึ่งละ เนี่ยมาไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็แข็งแรงเอาไว้เอาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย ตากแดดตากฝนอยู่เนี่ย เนี่ยเอาไว้ในเนี้ยน้ำก็ไม่ได้ขังไม่ได้แช่เขาแข็งแรงนะ ถ้าเราทำไม้แบบนี้ส่งให้ลูกค้าไม้จะไม่เฉา จะไม่คอตก ส่วนตัวนี้ชื่อองค์หญิงอนัญญา อนัญญาองค์หญิงอนัญญานี่ เอ่อต้นละสองร้อยบาท ไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายนะแม่เขาป้าย แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ชัดเจน อันนี้ชื่ออะไรราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์ก็มีแบ่งมีหลายต้นอยู่ราหูอมจันทร์ เอ่อ น่าจะเอาไว้ในตู้เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงโอ้โห ดูดิดีดีเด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  เจ้าพวกนี้ ราหูอมจันทร์ อยู่ไหนเอ่ย อืม น่าจะใช่ตัวนี้มั้ง ใช่ไหม นี่แหละราหูอมจันทร์ โตเยอะ เนี่ยจะเอาออกไปเอาออกไปใส่ตู้ข้างนอก ไว้ให้ลูกค้า ส่วนตัวนี้ชื่อเพชรพญามังกรนะคะเพชรพญามังกรนี่ก็สวย แข็งแรงแม่เขาสวยเข้มมากเป็นจุดๆอันนี้ก็แบ่งให้เพชรพญามังกรไซส์ใหญ่แล้วนะ เออประมาณ เกือบฟุตหนึ่งละ เพชรพญามังกร ตัวนี้ให้ต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะค่าส่งก็ประมาณค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะจะเอากี่ต้นก็ห้าสิบบาท นี่ชื่อไก่อมรินทร์ ไก่อมรินทร์อันนี้น่าจะเป็นเงินแสน เงินแสนก็มี เงินแสนนี่ก็ให้ต้นละร้อยเงินแสน มีอยู่สามสี่ต้น ประมาณนั้น เนี่ยอันนี้จะเป็นตู้อบ ตู้อบเขียวๆที่เรา สั่งมาจากไอ้ดูโฮมนะ เนี่ยอันนี้ยังไม่แยกอันนี้เพิ่งจะออกจากถุงเมื่อเช้า เพิ่งจะออกจากถุงเมื่อเช้าไอ้พยัคฆ์เมคาตัวนี้สวยมากพยัคฆ์เมคาอันนี้ยังไม่ได้ขายยังไม่แบ่งนะคะยังไม้ยังไม่แข็งแรง ที่แบ่งก็จะเป็น ที่พูดมานี่เลย จำไม่ได้แล้ว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยชนะมาร ชนะมารต้นนี้ให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้นะแบ่งให้ร้อยห้าสิบบาท ชื่อก็เพราะนะชนะมาร ชื่อแบบเป็นมงคลมากเลยชนะมาร ร้อยห้าสิบนะคะต้นนี้แต่มีฟอร์มใหญ่ กว่าก็ประมาณสองสามร้อย สามร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ พวกนี้จะเอามา ล้าง ผ่าหัว ชื่อราตรีประดับดาวต้นนี้สวย ราตรีประดับดาว สวยตัวนี้ก็เป็นเรียกทรัพย์ อันนี้ก็จะผ่าหัวเหมือนกันเรียกทรัพย์เพราะว่าเขาลงหัวแล้วเหลือใบเดียว ส่วนพวกนี้จะเอามาเปลี่ยนกระถางไซส์เป็นให้ไซส์แปดนิ้วให้หมด นะที่ทำงานก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้เริ่มกัดสีแล้วนี่ นางเสือดาวก็ใส่เป็นฟอร์มกอเหมือนกันเดี๋ยวนี้เราชอบเล่นไม้ ฟอร์มกอนี่เอามาตากแดด ใส่ไปกี่ต้นแล้วเนี่ยสี่ห้าต้นเลย ประมาณนี้เนาะเอามาตากแดดสีเริ่มมาแล้ว เนี่ยค่ะประมาณนี้โอเคนะคะ พามาดูไม้ ก่อนที่จะ ไปทำงานตัวอื่น อ่าพามาดูพระอ่าพามาดูประดู่แดงก็เลยเลยเถิด ไปดูไม้อย่างอื่นในสวนก็จะ เยอะๆอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยนี่ก็จะอบไว้ พวกไม้จอมพวกไม้ อ่าออกใหม่ เนี่ยอยู่ในถุงประมาณนี้สวยเห็นไหมเขาแต่แสงเขาไม่พอนะ เนี่ยพวกนี้เป็นไม้ผ่าชิ้น สวยมีชื่อ อันนี้ สวยๆโอเค อันนี้ก็ไม้แยกไม้แยกหน่อ มัคควาน ไซส์ใหญ่พวกนี้ไม้แยกหน่อมีหัวมีเขี้ยว เนี่ยสูงประมาณฟุตหนึ่ง ประมาณฟุตหนึ่ง ตัวนี้ ไม้แยกหน่อตัวนี้ให้สองร้อยบาท ไม้แยกหน่อนะแต่ถ้าเป็นไม้ผ่าไม้ผ่าชิ้นก็ประมาณร้อยห้าสิบ ต่างกันเนาะ ไม้แยกหน่อกับไม้ผ่าชิ้นถ้าใครเล่นไม้ก็จะพอรู้โอ้อันนี้อายเลต อายเลตนี่สวยมาก อายเลตต้นนี้ให้ ต้นนี้ให้สองร้อยห้าสิบบาท อายเลตนะมีแบ่งสามต้น มีแบ่งอยู่สามต้นอายเลต เพราะนี้เอามา มาทิ้งไว้นี่เป็นจะสองสัปดาห์แล้วมั้งคะเนี่ย คือเขาอยู่ในเนี้ยอยู่นอก ไม่ได้อบนะเอามาเลี้ยงนอกตู้เลย จะพยายามเลี้ยงนอกตู้จะพยายามฝึกไม้ให้อยู่นอกตู้ให้แข็งแรงมากที่สุด เดี๋ยวนี้คนก็นิยมแบบเลี้ยงนอกตู้ เพราะว่าบางที เอ่อ การทำตู้อบมันก็ เอ่อ ติดขัดหรือมีปัญหาหรือว่าอะไรหลายอย่างด้วยเหตุปัจจัย นะคะ เรา อยากพยายามจะเลี้ยงให้ไม้เขาอยู่แบบเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด แต่ว่าก็ระวังเรื่องพวกหนอนพวกแมลง อะไรอะเยอะใช่ไหม นี่ค่ะ ในโรงอบ ประมาณนี้ อันนี้ไม้ก็จะเอาออกมาไว้ให้ลูกค้าเลือกเป็นบางส่วนแล้วก็จะมีตัวอย่างให้เขาดู ตัวนี้ก็จะรอผ่า องคุลิมานรอผ่า เอ่อ ก็จะมีไซส์เล็ก แบ่งขายก็มีประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่ไซส์ประมาณนี้ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าสนใจก็ทักหลังไมค์มาได้ จะได้เอา ไม้ให้ดู อันนี้เป็นบอนกาบชมพูแม่เขาสวยมากตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็น ชมพูทวีป นี่ตัวนี้ชมพูทวีปออกมาแดงๆแล้ว อันนี้เป็นลูกไม้ของพี่โหน่งปักช่อง ไม้ชนมือไปเอากับที่ที่ แกเอาออกงานก็เลย เอฟแกมา อันนี้ ชื่อว่า พญามน อันนี้ให้กระถางละ กระถางละ กระถางละร้อยแล้วกัน เหลือกระถางเดียว แบ่งให้ปกติร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าใครสนใจให้ร้อยหนึ่งไม่ไม่รวมส่งนะคะ ค่ะ ตัวนี้ดาวเหนือยังไม่กัดสีมีเพื่อนถามมาอยู่ ยังไม่ได้ตอบแชทเลย มัวแต่ยุ่งๆคนป่วยอยู่ ไปโรงพยาบาลทุกวันทุกวันเลย วันนี้ก็จะไปอีกเนี่ยสี่โมง สี่โมงไปอีกแล้วเนี่ย ใกล้ได้เวลาแล้ว ก็คง ต้องขออนุญาต อ่าจบ คลิปสั้นๆไว้ก่อน เพราะว่าต้องไปทำธุระนะคะ ค่ะ อันนี้พัทลุง พัทลุงแม่เอากัดสีสวยมากนี่ ตัวนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กตัวนี้ให้สองร้อยถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกก็สองห้าสามร้อยแล้วแต่ขนาดนะ เพราะว่าไม้มันผ่าคนละรุ่นเนาะ นี่สงขลานะคะ ตัวนี้สงขลายังไม่กัดสี ตัวนี้สงขลากัดสีก็สวยเหมือนกัน สงขลาตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท ใหญ่นะ นี่สูงประมาณฟุตหนึ่งเลย สวยสองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะคะ ไม้ ไม้บอกราคาจะไม่รวมส่งนะคะ จะประมาณนี้เลยเมื่อเช้ามาฉีดน้ำล้างล้างล้างใบเขาหน่อย โอเค คลิป พอหอมปากหอมคอสั้นๆ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ รัศมี Green garden ค่ะ